เฮ้ยอะไรเนี่ย
น้องฟ้าทำอะไรอยู่ อุ้ยสั่งอะไรมา
สั่งปลาหมึกอบแห้งมาสิพี่แอมเนี่ยจะได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าวเราไปสั่งมาจากไหนล่ะ
สั่งผ่านเพจ Facebook ก็เห็นน่ากินก็เลยลองสั่งดูสิ
เขาส่งผิดหรือเปล่า ลองแชทไปถามเขาก่อนสิ
ไหนลองถามสิ
อืม
โอ้ยไม่ได้ส่งผิดหรอกพี่แอมเนี่ยปิดเพจหนีไปแล้วอ่ะโดนหลอกชัวร์เลยเซ็งอ่ะ
ใครที่เป็นสายกินชอบสั่งอาหารออนไลน์ระวังให้ดีค่ะ เพราะคุณอาจเจอเพจปลอมสั่งสินค้าไปแต่กลับได้ของไม่ตรงปก ปัจจุบันนะคะมีพ่อค้าแม่ค้าจำนวนมากเปิดเพจขายอาหารออนไลน์ ซึ่งเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพฉกฉวยโอกาสในการสร้างเพจปลอมมาหลอกขายสินค้าให้กับผู้บริโภค โดยส่วนใหญ่มักใช้วิธีการขายอาหารหรือสินค้าในราคาที่ถูกกว่าปกติ หรือใช้ภาพโฆษณาที่ดูน่ากิน แต่เมื่อของมาส่งกลับไม่ตรงปก หรือไม่ได้ของตามที่สั่ง และเมื่อจะติดต่อกลับไปยังเพจที่สั่งซื้อกลับโดนบล็อกและปิดเพจหนีไปทันทีค่ะ วิธีสังเกตเพจปลอมทำอย่างไรไปดูกัน หนึ่ง เพจต้องได้รับการยืนยันมีเครื่องหมายรับรองตัวตน สอง ดูรายละเอียดของเพจ เช่น วันที่สร้างเพจ หากเพิ่งสร้างขึ้นมาไม่นานหรือมีการเปลี่ยนแปลงชื่อเพจ ให้คิดไว้ก่อนว่าเป็นเพจปลอม สาม ชื่อเพจสะกดถูกต้องหรือไม่ มิจฉาชีพมักทำเลียนแบบโดยอาจมีจุดหรืออักขระพิเศษเพิ่มเข้ามา สี่ สังเกตที่ ยู อาร์ แอล ของเพจอาจเป็นคำแปลกๆ หรือไม่มีความหมาย ทั้งนี้หากตกเป็นเหยื่อให้รวบรวมหลักฐานการสั่งซื้อ เช่น หน้าโปรไฟล์เพจ แชทการสนทนา ภาพถ่ายสินค้า หรือสลิปการโอนเงิน เพื่อนำไปแจ้งความดำเนินคดี โดยสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรสายด่วนตำรวจไซเบอร์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ รู้ไว้ใช่ว่าสั่งอาหารออนไลน์เช็คร้านค้าให้มั่นใจไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงยุติธรรมค่ะ
หากคุณตกเป็นเหยื่อหรือไม่ได้รับความเป็นธรรม สามารถติดต่อสายด่วนยุติธรรมได้ที่ หนึ่ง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  กด เจ็ดเจ็ด